ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องนะครับ ชาวไร่ชาวสวนชาวเกษตรกรนะครับที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มี แอล วัน นะครับ จะเป็น Sunshine นะครับ แซด แอล วัน สองสองห้า นะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ โฟร์ wheel ยี่สิบสอง แรงนะครับตัวนี้จะเป็นตัวลงท้ายด้วยห้านะครับ สภาพสวยๆครับตัวตัวรถตัวนี้จะเป็นรถ เดิมเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ แล้วก็เราก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับตอนนี้อยู่สภาพเดิมๆอยู่นะครับเดี๋ยวเราพาดูสภาพเดิมๆนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้เครื่องเกียร์ดี ท่านใดสนใจหาไว้ใช้งานนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฤดูการเตรียมการจะใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นทำรุ่นข้าวโพดนะครับ ทำรุ่นอ้อยนะครับหรือว่าไถนานะครับท่านใดสนใจก็ เชิญมาเลือกชมได้ครับร้านของเราอยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นะครับตัวนี้ก็ สองสองห้านะครับ แอล วัน ยี่สิบสองแรง โฟร์ wheel นะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะฮะพวงมาลัยธรรมดานะครับตัวนี้ ยางก็สภาพพอใช้ได้นะครับ สภาพเดิมจากญี่ปุ่นนะครับยางนะครับ สภาพเดิมจากญี่ปุ่นนะฮะ อ่าตอนนี้ก็ยังเรายังไม่ได้ล้างนะครับทำความสะอาดนะครับยังไม่ล้างทำความสะอาด นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวให้ดูก่อนนะครับเอามาโฆษณาขายก่อนนะครับ แล้วก็ลูกค้าจะว่าไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้เราจะวิ่งให้ดูก่อนนะครับอ้าวไปเลย อันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ เป็นพวงมาลัยธรรมดาครับ ไฟหน้าติดนะครับ เออนะครับแต่ติดไหม ไฟเลี้ยวต่อยัง ไฟเลี้ยวยังไม่ได้ต่อเอาไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราดูระบบไฮดรอลิกก่อนครับ ระบบไฮดรอลิกครับ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับปรับเอียงซ้ายเอียงขวา นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค นะครับอันนี้อ่า วิดีโอ นะครับ วิดีโอก็ติ้ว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 นะครับใช้งานได้ปกตินะครับทุกเกียร์นะครับ ตอนนี้ก็สภาพเดิมๆยังไม่ล้างทำความสะอาดนะครับท่านใดสนใจก็เชิญมาเลือกชมได้ครับ อันนี้เปิดราคาไว้ที่ เอ่อ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทตัวเปล่าๆนะครับ ใครสนใจเชิญเลือกชมได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ เบอร์ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะฮะร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เชิญมาเลือกชมได้เลยครับ อยู่ตัวอำเภอตากฟ้าเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ